นะครับ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับ อยู่นานะครับ รอเพื่อนๆ เข้ามาชมนะครับ นี่หลังจากเมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ฝนตกก็มีพายุหลายครับ พายุหนักเมื่อคืนนี้ พายุแรงนะครับ ทำให้ข้าวทรงสิล้มเนี่ยครับ ครับ น้ำกำลังปล่อยลง กำลังระบายน้ำนะครับ ออก ทิ้งน้ำนะครับ ช่วงนี้ครับ ทิ้งน้ำ มองไปไหนก็เขียวขจีไปหมดเลยครับ ช่วงนี้ครับ อีกจักเดือนหน้าก็สิเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งครับ จะเขียวขจีเต็มท้องทุ่ง มาหาดูปลาผมครับนี่ ดูปลา วิถีชาวนา วิธีทำเกษตร ทำข้าวครับ นาข้าวนะครับ โอ้ ดูรอยปลา นี่ครับ ข้าวล้มนะครับ ฝนพายุมา ข้าวกำลังออกรวง กำลังเขียวขจี ความสวยงามของธรรมชาติ ข้าว หาเบิ่งปลาข่อนนะครับ พร้อมครับ ทิ้งน้ำนะครับ ช่วงนี้ ทิ้งน้ำครับ เพื่อจะรองรับรวงข้าว นี่ครับ โอ้ ข้าวล่มนะครับ ฝนมาแล้วก็ลมมา ลมแฮง ลมหนาว กบเป็นตามีบ่คือพ่อ แถวบ้านเหลื่อมนะ บรรยากาศน้ำ หนองนี่ปลานิลปลาตะเพียนหลายเด้นี่ นี่ สูบจนแห้งแล้วก็ฝนตกมาก็น้ำมาอีก ก็เต็มอีกครับเนี่ย หนองมัน รับชมกันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ธรรมชาติ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่บ้านเหลื่อมนะครับ อำเภอบ้านเหลื่อม ถ่ายบรรยากาศบ้านเฮานะครับ นาไปก็สิล่มคือกันบ่นะ ทางนี้เนาะ ฝนมา ลมมา ตอนนั้นตรงอย่างงามเนาะ สิฝนมาล่ม
ใส่สะพานมองสิ
นอนรอเกี่ยว นอนรอเกี่ยว
แม่นแต่ก่อนนี่ปวดหลังนะ เกี่ยว ข้าวล่มแบบนี้ นี่ก็ยังดีนะครับ ล่มไปทางเดียวกันอยู่ครับนี่ ล่มไปทางเดียวกันอยู่ ไปดูแถวบัวใหญ่น่ะสินาทุ่งบัวใหญ่ก็สิล่มบ่ทันได้ไปดูครับนะน่าจะล่มคักกว่านี้คือกันดอกฝนมาเมื่อคืนแรง อันนี้บ้านเหลื่อมบ่ปานใด บ่ครับ ป่าอ้อยเนาะเพิ่นเฮ็ดอ้อยอิหยังพร้อม มาดูหน้าบ้านเหลื่อมนะครับ ล่มคัก ล่มคักล่มคัก บ่ได้ใส่หลุมนะครับ เพราะว่าค่อยมีปลานะครับทางนี้ปลาอีแต่ปลาเข็งปลาเข็งเลยบ่เอาปล่อยเลยปล่อยมันลงไปเลยครับ ปลาค่อปลาดุกบ่ค่อยมี ครับ ประมาณเป็นปลาซี่ทางนี้เนาะ ปลาขาวปลาตะเพียน ปลาไอ้ พวกหมู่อั่นขาวหางแดงนะ หมูตะเพียนหลังเขียวแล้วก็พวกไอ้ ปลานิล ปลาไอ้ หมูไปก็มีเด้ครับแถวนี้ ปลากด อยู่ทางซีอะ ปลาใบไม้ เขาเอิ้นปลาใบไม้บ่ เข้ามาแล้วก็กด ติดตามให้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจกันนะครับนี่ แดดครับแดด
มันนอนลง เขานอน ก่อนลอยกระทงเนี่ย เหลือแต่ร่อง
นะครับ แล้วก็มีให้เบิ่งข้าวนะครับมื้อนี้ครับ ทั้งบ้านนี่ ไอ้เพื่อนๆ นี่ล้มไปครับ ข้าวล้มคือทางนี้บ่ ทางนี้คือมาคักแท้ ล้มนี่ ล้มคักเด้นี่ แบบนี้ ดีอยู่มันบ่สูงปานใด ข้าวอยู่ประมาณพอดีนะครับ เกี่ยวพอดีอยู่นี่ข้าว หาเบิ่งปลาพร้อมครับนี่ เบิ่งทางปลา เบิ่งปลาบึน ทางนี้บ่ค่อยมีปูนะครับ ทางนี้บ่ค่อยมีปูปานใด ปูนาปูหยังบ่ค่อยมีปานใด ล้มครับ ข้าวล้ม นี่ครับ น้ำ หอยก็มีอยู่ครับ หอย เป็นหอยเชอรี่บ่ หอยนา หอยเชอรี่นะครับ นะครับผม นี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ